ความดันต่ำหรือความดันโลหิตต่ำแบบไหนถึงเรียกว่าความดันต่ำ โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนกลับมาเจอกันกับ P'Jeab Chanel กันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้พี่เจี๊ยบมีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตในเลือดของเรามาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความดันต่ำนะคะ สภาวะแบบไหนถึงเรียกว่าความดันต่ำใช่ไหม โอเค เมื่อเพื่อนๆไปวัดความดันโดยใช้เครื่องวัดความดันแล้วนะคะ ปรากฏว่าค่าความดันโลหิตตัวบนเนี่ยต่ำกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด แล้วก็ค่าความดันโลหิตตัวล่างเนี่ยต่ำกว่า หกสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ หรือหรืออาจต่ำเพียงค่าบนหรือต่ำเพียงค่าล่างก็ได้นะคะ สภาวะแบบนี้เรียกว่าเข้าสู่สภาวะความดันโลหิตต่ำนั่นเองค่ะเพื่อนๆ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตต่ำก็คือมีค่าตัวบนน้อยกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด และค่าตัวล่างขณะหัวใจคลายตัวเนี่ยน้อยกว่า หกสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ แล้วคลิปหน้าเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเรามีอยู่ในเราเนี่ยอยู่ในสภาวะความดันต่ำเนี่ยจะเกิดอาการยังไงกับเรา จะมีผลยังไงกับร่างกายกับเราจะอันตรายมากแค่น้อยแค่ไหน ติดตามได้กับช่อง P'Jeab Chanel นะคะ โอเค ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก อ่า โรงพยาบาลรามานะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เจี๊ยบลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า